คอนโดพร้อมอยู่และนั่ง BTS ต่อเดียวถึงสาทรที่มาพร้อมส่วนกลางใหญ่ถึง 5 ไร่ ที่นี่ที่เดียวเลยครับ LIFE สาทร เซียร์รากับ One Bedroom 32 ตารางเมตร ห้องฟังก์ชันใหม่ที่ครบครันตอบโจทย์ทุกคนมาก ๆ ตั้งแต่ด้านหน้าครับ มีมุมนั่งเล่นพักผ่อนชมทีวี กับวางโซฟากว้างๆได้ ตรงนี้มุมอเนกประสงค์ทำเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้ กั้นห้องนอนด้วยประตูเลื่อนกระจก 3 ตอนวางเตียงได้กว้างๆ และมีอีกหนึ่งห้อง Walk-in Closet สำหรับสายแต่งตัวออกไปตากผ้าที่ระเบียงก็ได้ครับ รวมถึงวางโต๊ะทานอาหารและเคาน์เตอร์ครัวครับ เป็นแบบตัว L วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ ห้องน้ำมาพร้อมสุขภัณฑ์โคลเลอร์และแบ่งฉากกั้นโซนเปียกแห้งไว้ให้แล้ว อยู่ที่นี่ไม่มีเบื่อแน่นอนครับ ส่วนกลาง 5 ไร่ และหลากหลายกิจกรรมแบบจัดเต็ม ขอแวะพามาชมในโซนของเลาส์หรือมุมทำงานกันก่อน มีทั้งโซน indoor outdoor ให้คุณพักผ่อนสายตา พักผ่อนอารมณ์จากการทำงานได้เต็มที่ในทุกวันที่ LIFE สาทร เซียร์ราครับ